เต็ม max อะชุดพร้อม prop พร้อม
เจ้าค่ะ
ว่าวัดภูเขาทองมีกี่ขั้น
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ขาดแล้ว เร็ว เอามือบังแดดเอามือบังแดดร้อนสนุกแน่นอน สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับรายการ GuMan แฟนชาเลนจ์ กับบังคับให้แฟนทำตามใจผม 2 ชั่วโมงดูหน้าคนทำตามก่อนวันนี้พอรู้แล้วว่าโดนชะตากรรมเนี่ย หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมาก
challenge วันนี้คืออะไรครับพี่แมน
โดยที่ว่ากั้งเนี่ยไม่ค่อยชอบเข้าวัดเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ไม่ชอบทำบุญนะแค่ไม่ชอบเข้าวัดเฉยๆแต่ผมไม่ชอบเข้าวัดวัดที่กรุงเทพเงี้ยมันสวย วันนี้ผมก็เลยพามาเที่ยววัดภูเขาทองแต่การมาเที่ยววัดเนี่ยแต่งตัวธรรมดาไม่ได้ challenge ในวันนี้ก็คือ ผมจะเป็นเจ้านาย และกั้ง จะเป็นบ่าวแต่วันนี้จะมาเป็นบ่าวอย่างเดียวอะมันแบบไม่ใช่สไตล์ผมอะมันต้องมาแบบ เต็ม max อะชุดพร้อม prop พร้อม option มาเต็ม เดี๋ยวมาดูกันว่าชุดจะเป็นยังไงไปดูเลย นี่ครับชาดาว ชุดนี้เลย ไม่ต้องถามว่าผมเป็นเจ้านายแน่นอนรถถามดาวศักดิ์เสมือนแค่รองเท้าเฉย สนุกแน่นอนอย่าลืมนะครับสนับสนุนผมด้วยคุณพร้อมเป็นบ่าวของผมหรือยังครับ ไม่พร้อมต้องพร้อม เข้าใจไหมตอบเข้าใจเดี๋ยวนี้ นี่คือรายการของผมผมใหญ่สุด
เจ้าค่ะ
เอาแมสออก
เจ้าค่ะ
ไม่เอาเอาแมสออกก่อน
ทำไมอ่ะ
คุณพร้อมเป็นบ่าวของผมหรือยังครับ
เจ้าค่ะ
เอาดีๆทำหน้าดียิ้มยิ้ม
เจ้าค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากครับ ไปลุย challenge เลยดีกว่า
หรอยิงหน้าผากเหรอ
เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทำบุญกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอ ใส่แมสนิดนึงตามสถานการณ์ในปัจจุบันนี้
โอเค เดี๋ยวตอนเดินขึ้นนะเซอร์จะมีภารกิจให้นับขั้นบันได จนไปถึงข้างบนสุด ว่าวัดภูเขาทองมีกี่ขั้น
โหสบายสบาย
ถ้าพี่กั้งชนะ ได้ลด เป็นบ่าว เหลือแค่1 ชั่วโมง
กลัว2 ชั่วโมงเหมือนเดิมแล้วแหละ
ส่วนถ้าพี่แมนชนะ เป็นเพิ่มเป็น 3 ชั่วโมงโอ้โห
หนึ่งวันหนึ่งวัน
โห
1 วันเลยเหรอ3 ชั่วโมงพอ
หนึ่งวัน
ค่ะฉันให้ตายตรงนี้ดีกว่า
แพ้แน่นอนเชิญก่อนเลย นำหน้า
อ้าว คุณนายท่านคุณต้องเชิญก่อนสิ
อันนี้ขั้นที่8แล้วนะเอาดีๆ
สัตว์ เฮ้ยมันนับไหนวันนี้หรือนี้
ไปเลย
โอ๊ย
ก็เป็น
โอ้โห
อุ้ย
เรื่องว่าควรจะ
เฮ้ย
สมควรทำความเข้าใจในธรรมะหรือไม่
อ้าวลืมนับเลย
ที่ตอบไปในตัวเอง
เอาลงแล้วไหม
คำถามที่มีคำตอบไปในตัวเอง เราไม่รู้ได้เลยว่าที่จริงมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
มึงอย่าชวนคุยสิ
3 4 5อ้าว ไอ้11 12 13
พี่แม
4อ้าว
น เอาลืมเนี่ยมันจะได้ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นไปก่อนเลย
กี่ขั้นแล้ว
29 30 31 32 33 34 35 36จำไว้นะ36ช่วยกูจำด้วย
81
พักก่อนได้ปะ
พักก่อนเถอะวะ ไม่ได้เร็วๆ
โอ้ยขึ้นไป
Surprise, motherfucker.
ก่อนเลยเลย
รายการธรรมะสำหรับวันนี้
อ้าวเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ
จะได้พูดเรื่องความมั่นคง
36 37
เอ้ย89แล้ว
จะมั่นคงสืบต่อไปได้
เกินไปแล้วอ้าว
มี การเล่าเรียนศึกษา และทำงานภายในประเทศ
ไปเรื่อยๆเลย
อะไร
เร็วๆเหนื่อยเหงื่อออก
โอ้
ศาสนาจะมั่นคงถาวร
อยากซับหน้า
ขอทิชชู่หน่อย
โอ้ สุดยอดจังหวะดีครับมา อ้าวซับหน้าผมอีกครับ ดีมาก โอ้ยเกินไป
กล่าวแล้วก็เป็นการกล่าวรวม
มีเอาขี้หูมาให้กินด้วย
ตาคุณ
ไม่
ไม่
กลุ่มบุคคลยังคงอย่างไร ของบุคคลทั้งสี่ประเภท จะดูได้อย่างไรว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้มีความมั่นคง
ร้อนไหม เหนื่อยไหม มันจะเหมือนเรามาดูวิวกรุงเทพครับ ความสวยงามของกรุงเทพถ้าตอนกลางคืนสวยนี่ครับ
เคยมากับใคร
โอ้เขามาทางนั้นแหละกรุงเทพอะมาต้องมากับใครล่ะ เดินตามตลอดครับผม ดีมาก
โอ้ย
แต่ว่าต้องเข้าใจ
โอ้
เชื่อด้วย
โห สวรรค์ร้อนเหมือนเดิมวันนี้สิ ยืนหน่อย
ยืนอะไร
ยืนบังแดดยืนบังแดด ยืนต่อไป
โอเค เมื่อกี้ได้นับขั้นบันไดกันหรือเปล่า
นับครับผมชนะแน่นอน
มันนับอันนี้ปะ
ไม่นับไม่นับ
ไม่นับหรอ แป๊บนึงกูลบก่อน พี่แมนอ่ะชวนคุยอ่ะ
พี่แมนกี่ขั้น คำตอบของพี่แมนคือ
ผมใช้ความชำนาญในการนับนะครับโดยใช้การทดเลขในใจหัวสมองอันชาญฉลาดผมคือ350ขั้นแน่นอนไม่มีผิดพลาด
จริงป่ะ ทำไมดูมั่นใจอ่ะ344
ผมชนะอยู่แล้ว
ตากล้องมึงรู้คำตอบปะ
และ รู้ คำตอบที่ถูกก็คือ
ทาดาม โอ้ my god ผมผิดได้ยังไงเนี่ย คุณเหลือท่าผม1 ชั่วโมงเลยก็ข้างหลังอะ
คือตอนแรกไม่มั่นใจระหว่าง44กับ45หรือ46พี่แมนอ่ะชวนคุย1 ชั่วโมงยัง
1 ชั่วโมงเลย
เหลือครึ่งชั่วโมงเองเหรอ
เออ
เนี่ยครึ่งชั่วโมงนี้คุณต้องแบกผมลงข้างล่างตอนนี้ผมเหนื่อยมากไม่ขานี่
ได้
อ่ะ
เร็ว ไม่ขาแล้ว ต้นขาต้นขา เออ เออ อ๋อเอ้าขอโทษ
19
16 19โอเค
อืม
19
เลข6ไปหยิบให้หน่อยเลข6เร็วๆ เฮ้ยไม่ใช่ดิไปเก็บ ไปเลย
อะไรอ่ะบอกว่าสิ่งที่คิดเป็นเพียงแค่เรื่องเพ้อเจ้อ
อยู่น้ำอ่ะเปิดแล้วนั่นหน่อยเร็ว
เมื่อพูดเรื่องศีล ก็เข้าใจทันทีว่าศีลนั้นมีอย่างไรบ้าง เมื่อพูดเรื่องสมาธิก็เข้าใจว่าสมาธิมี
เอามือบังแดดเอามือบังแดดร้อน
อุปจารสมาธิเป็นยังไงอัปปนาสมาธิเป็นยังไง
เร็ว โอ้โหแดดอยู่นี่
สมาธิที่ถึงขั้นฌานแล้วเป็นอย่างไร
โธ่
ขั้นสมาธิที่ถึงขั้นอรูปฌานแล้วเป็นยังไงต้องมีความเข้าใจ
โทษ
แม้สมาธิ
หมดชั่วโมงยังเนี่ย
ยังไป
เหมือนกันวิปัสสนาปัญญา
เร็ว
ยังไม่ได้ปัญญาขั้นสูงสุดคือปัญญา ที่จะแทงทำลายทะลุกิเลสออกไป
ทุกๆ100 ปีนะครับโลกมันแบบ โลกนู้นเราจะมีโรคร้ายออกมาหนึ่งโรคอะไรอย่างเงี้ยที่อ่านมาเนี่ยครับ ปี2363เนี่ยครับ โรคหาห่างกับตอนนี้แค่100 ปี200 ปีเห็นปะ
2363ปีที่แล้ว
2463 2563 2563ก็เป็นนี่ไงโควิด-19ไง อันเนี้ยโรคหาเมื่อ200 ปีที่แล้ว100 ปีที่แล้วก็อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ หรือไม่ก็โรคซาร์ เนี่ยแหละทุก100 ปีมันจะมีโรคที่แบบเป็นเชื้อไวรัสมา ในโลกใบนี้ประมาณนั้น
อย่างธรรมดาทั่วไปคือไม่
เขาทำอะไรอ่ะ
อย่าตบถูอย่างเดียว ไปมา ไปมาแล้วไปอีก ไปอีก สุดยอดอ่ะโอ้โห เขาบอกว่าคนมีบุญเท่านั้นถึงจะถือดังนะ
โอ้ย จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก
อ้าว
เอาละครับตอนนี้เราก็ไปไหว้พระทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วตามใจผมเลยผมนี่ชอบมากภูเขาทองนี่ดูครับหน้าตานี่ชอบเหมือนกันครับ ผมจะมาให้รางวัลโดยการพามากินผัดไทยทิพย์สมรแฮ่ ผัดไทยทิพย์สมัยเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยไปดีกว่า
อะไรวะ เออ
ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้าน ผัดไทยทิพย์สมรแฮ่ไม่ใช่แล้วอยู่ในร้านแล้วโดนด่าผัดไทยสมัยนะครับมันผัดไทยชื่อดังในกรุงเทพเลยมีชื่อเสียงเรียงนามตั้งแต่100 ปีที่แล้วหรือเปล่า
ใช่เหรอไป
เอานั่งครับนั่งครับนั่งครับ
ไปอย่าไป
ทำไมเราดูช่ำชองที่แถวนี้
ผมชอบหนีแม่มาเที่ยวบ่อยครับไม่มีตังค์กินข้าวด้วยแค่มีตังค่ารถเมล์มาก็มาแล้ว มาเดินเล่นเฉยๆอะ กับ
ที่วัดอะนะ
เพราะว่าที่ชอบมาแถวนี้เพราะว่าแม่เนี่ยไปขอนี่มาจากศาลหลักเมืองแถวนี้แหละแม่บอกว่าถ้าได้ลูกชายจะให้เป็นทหารรับใช้ชาติ
อะไรอะ
ก็เลยเป็นอย่างนี้เลย
สังขยา
ไม่เกี่ยวกับเรียนไม่เก่งหรือว่าผมเรียนไม่เก่งอยู่แล้ว
นี่ไม่ค่อยชอบเข้าวัดแต่ว่าชอบทำบุญ
โอ้ใช่ทำทาน
เออทำบุญทำทาน
บางคนก็ไม่ได้เชื่อเรื่องแบบการขอพรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราแล้วแต่บุคคล ผมเชื่อในเรื่องแบบว่ามันให้ความสงบต่อจิตใจอะไรเงี้ยทำให้เรานิ่งและใจเย็นผมก็เลยอยากพาเขามาเข้าเพราะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่นิ่งและใจเย็นมากๆ จบแล้วนะครับกับ challenge วันนี้เหนื่อยปะไม่เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยใจ
โอเคครับเดี๋ยวรอ EP 3 ว่า เราจะพาทำอะไรที่สนุกกว่านี้แน่นอนรับรอง EP หน้าผมอาจจะพากั้งมาเล่นตลกก็ได้นะเดี๋ยวเราจะหาคณะตลกให้กั้งขึ้นไปเล่นก่อน รับรองว่าหาแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ช่องผมด้วยนะครับให้ผมได้มีแรง มีกำลังใจในการทำ challenge ต่อไปโอเคครับขอบคุณมากครับฝากช่องผมด้วยบ๊ายบายแบะ